สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld ความเชื่อในเรื่องลี้ลับ อาถรรพ์ต่างๆล้วนแล้วแต่อยู่คู่กับมนุษย์เรามาช้านาน ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะ จะเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทำให้มนุษย์ยุคใหม่เริ่มลืมเลือนความเชื่อแบบเก่าๆ และทำให้ความหวาดกลัวในเรื่องราวเหล่านี้ ค่อยๆเลือนหายไป แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ก็ยังคงมีเรื่องราวแปลกประหลาดต่างๆ ที่ยังคงเกิดขึ้นมากมายเช่นกัน และแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เองนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะอธิบายและหาคำตอบได้ และในคลิปนี้แอดได้รวบรวมเรื่องเล่าสถานที่รวมถึงความเชื่อในเรื่องผีและวิญญาณ จากสถานที่ต่างๆทั่วทุกมุมโลก รวมถึงความเชื่อนะคะ เรื่องผีในบ้านเรามาฝากกันด้วยนะคะ ซึ่งเรื่องราวจะชวนหลอนสักขนาดไหน และเป็นความเชื่อของผู้คนจากที่ไหนกันบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ ป่าโฮยาบาร์กชิลในประเทศโรมาเนีย ไม่ไกลจากเมืองครูสนาโปกา ที่เต็มไปด้วยแสงสีและความทันสมัยของประเทศโรมาเนีย ที่นี่เป็นที่ตั้งของป่าทึบโฮยาบาร์กชิล ที่ได้รับการขนานนามว่ามีผีสิงมากที่สุดในโลก ตำนานที่น่ากลัวของป่าแห่งนี้เป็นที่กล่าวขานกันมามากมาย หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อชายเลี้ยงแกะคนหนึ่ง ในตอนฝูงแกะกว่า 200 ตัวหายเข้าไปในป่าแห่งนี้ และเขาก็ไม่ได้กลับออกมาอีกเลย นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าถึงเด็กหญิงวัย 5 ขวบ ที่เดินหลงเข้าไปในป่า และได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นกัน แต่ทว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ เธอนะคะได้กลับออกมาจากป่าอีกครั้งใน 5 ปีถัดมา และกลับมาในสภาพที่ยังเป็นเด็กน้อยในวัย 5 ขวบ และสวมชุดเดิมๆ ซึ่งเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ผ่านมานั้น เธอหายไปอยู่ที่ไหน และเกิดอะไรขึ้นกับเธอซึ่งก็ได้เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้อีกหลายราย จนทำให้หลายคนเชื่อกันว่าป่าโฮย่าแห่งนี้อาจจะเป็นประตูไปสู่มิติอื่น และให้ฉายากับป่าแห่งนี้ว่าสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแห่งโรมาเนีย และนอกเหนือจากเรื่องราวเหนือธรรมชาติแล้ว ยังมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณมากมายที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ ซึ่งเชื่อกันว่ามันคือวิญญาณของชาวโรมาเนียที่ถูกฆ่าตาย รวมไปถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆอย่างกระทันหันซึ่งบริเวณที่ว่ากันว่าน่ากลัวที่สุดของป่า นั่นก็คือจุดที่เรียกกันว่า Dead Zone ซึ่งเป็นจุดที่ป่านั้นได้ถูกถางออกจนเกือบจะเป็นวงกลม แต่หลังจากนั้นก็ไม่มีต้นไม้ต้นไหนงอกกลับขึ้นมาอีกเลย และนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการรายงานการพบเจอ UFO ในบริเวณจุดที่เรียกว่า Dead Zone แห่งนี้ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งอีกด้วย แน่นอนนะคะว่ายิ่งลึกลับก็ยิ่งน่าค้นหา สถานที่แห่งนี้ได้กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความลึกลับและท้าทาย ต่างก็ได้เดินทางมาเยือนสถานที่แห่งนี้อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบความหลอนแล้วล่ะก็ลองหาโอกาสไปค้างคืนในป่าแห่งนี้ดูสักครั้งนะคะ มานานังเกล มานานังเกลนั้นเป็นตำนานความเชื่อของชาวฟิลิปปินส์ ซึ่งว่ากันว่ามันเป็นผีที่จัดอยู่ในประเภทผีดูดเลือด และมีพฤติกรรมคล้ายๆกับผีกระสือในบ้านเรา ตรงที่มักจะชอบกินเลือดสดๆของคนท้อง หรือหัวใจเด็กเป็นอาหาร หรือถ้าหากมันหาไม่ได้แล้วก็ มันก็จะจับสัตว์เล็กๆต่างๆกินแทน โดยพวกมันสามารถที่จะแยกร่างส่วนบนออกได้ และกางปีกขนาดใหญ่เพื่อบินไปหาเหยื่อในตอนกลางคืนทั้งนี้นะคะ เชื่อกันว่าเกลือและก็กระเทียมนั้นสามารถที่จะไล่มานานังเกลได้ ชาวบ้านจึงใช้วิธีแอบนำเกลือและก็กระเทียมไปโรยไว้บนร่างท่อนล่างของมัน เพื่อไม่ให้มันสามารถที่จะกลับเข้าร่างเดิมได้ และต้องตายไปในที่สุดเมื่อถึงยามพระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองล่ะค่ะ ผีโพคองหรือผีปัวจง ตำนานภูตผีชวนหลอนและน่ากลัวตามความเชื่อของชาวมาเลเซียและอินโดนีเซีย ซึ่งว่ากันว่าปัวจงหรือโพคองนั้นคือวิญญาณที่ยังคงมีห่วง และไม่สามารถที่จะไปสู่สุคติได้ โดยวิญญาณเหล่านี้จะมาในรูปลักษณ์ของศพที่ถูกห่อหุ้มด้วยผ้าขาวทั้งตัว พร้อมทั้งถูกผูกเอาไว้ด้วยเชือกอย่างแน่นหนา โดยเฉพาะบริเวณศีรษะ ลำคอ และปลายเท้า คล้ายๆกับการมัดตราสังในพิธีศพบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ โดยพวกเขานะคะมีความเชื่อว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณของศพนั้นจะสามารถอยู่บนโลกมนุษย์ได้อีก 40 วัน และเมื่อถึงกำหนดหากเชือกที่มัดได้คลายตัวออก วิญญาณก็จะสามารถเดินทางไปยังโลกหน้าได้ แต่ถ้าหากเชือกที่มัดเอาไว้คลายออกก่อน 40 วัน หรือไม่คลายออกภายใน 40 วันแล้วก็ วิญญาณของผู้ตายก็จะไม่ไปสู่สุคติ และศพที่ถูกห่อด้วยผ้าขาวก็จะฟื้นจากความตาย และโผล่ขึ้นมาจากหลุมฝังศพ เพื่อที่จะสาสางเรื่องราวต่างๆ ที่ค้างคาอยู่นั่นเองล่ะค่ะ โดยผีโพคองหรือปัวจงนั้นจะใช้การเคลื่อนไหวโดยการกระโดด ซึ่งหากว่าใครนะคะได้ยินเสียงดังตุบตับตุบตับแล้วล่ะก็ นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเจอดีเข้าแล้วก็เป็นได้นะคะ กูตีลานัก กูตีลานักเป็นเรื่องเล่าผีจากอินโดนีเซียอีกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอนั้นได้เสียชีวิตลงในขณะที่เธอนะคะยังคงตั้งท้องแล้วก็กลายเป็นผี หรือบ้านเรานะคะจะเรียกว่าผีตายท้องกลม โดยเธอจะมาให้เห็นในสภาพผมยาวปิดหน้า สวมชุดคลุมท้องสีขาว และจะคอยแอบอยู่หลังต้นไม้ หรือบริเวณอาคารต่างๆ โดยจะคอยออกล่าผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา ซึ่งหากว่าเธอฆ่าเหยื่อได้สำเร็จ เธอก็จะส่งเสียงหัวเราะชอบใจ ชวนให้สยองขวัญเป็นอย่างมาก โดยผีบางตนก็จะแปลงกายเป็นหญิงสาวสวย คอยลวงหนุ่มๆที่เดินผ่านมาตามทาง บางก็จะโผล่ให้ผู้คนที่ขับรถผ่านไปมา ตกใจจนเกิดอุบัติเหตุ บางความเชื่อเล่าว่า ผีกุนตีลานักนั้น จะเลือกเหยื่อของเธอผ่านจากกลิ่นของเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ ซึ่งทำให้ชาวอินโดนีเซียไม่ยอมที่จะตากเสื้อผ้าเอาไว้นอกบ้านในเวลากลางคืนอย่างเด็ดขาด เพราะพวกเขาไม่อยากที่จะพบเจอกับผีตนนี้นั่นเอง ซึ่งว่ากันว่าหากคุณได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงร้องไห้เบาๆ หรือเสียงคล้ายกับสุนัขครางแล้วก็ นั่นหมายความว่าผีกุนตีลานักเริ่มเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะคะ ผีตายโหง มากันที่ผีไทยกันบ้างดีกว่านะคะ ว่ากันว่าผีตายโหงนั้น คือคนที่เสียชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วน แบบไม่ธรรมดาตามธรรมชาติ อย่างเช่นการตายด้วยอุบัติเหตุ ถูกฆ่าตาย หรือฆ่าตัวตาย สำหรับการตายทั้งกลมนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการตายแบบตายโหงเช่นกัน ซึ่งผีตายโหงนั้นจะเป็นผีที่ยังยึดติดอยู่กับความรู้สึกสุดท้าย ซึ่งก็คือความหวาดกลัว ความตกใจ ความอาฆาตแค้น ความอาลัยอาวรณ์ ซึ่งตายทั้งที่ยังจำไม่ได้ ทำให้วิญญาณนะคะยังติดอยู่ในบ่วงแห่งอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ทำให้จิตใจของวิญญาณไม่สงบสุข กลายเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน ไม่ยอมรับสภาพปัจจุบันของตัวเอง เลยยังคงเที่ยวปรากฏกายให้คนได้พบได้เห็น ยิ่งถ้าเป็นผีตายโหงที่ตายในขณะที่มีความอาฆาตพยาบาทแล้ว จะมีความดุร้ายมากเป็นพิเศษ โดยผีตายโหงนั้นมักจะสิงสถิตอยู่กับที่ที่ตัวเองตาย อย่างเช่น ผีเฝ้าถนน หรือว่าผีฆ่าตัวตาย ซึ่งเชื่อกันว่าหากว่ามีคนมาตายแทนที่แล้วก็วิญญาณเหล่านั้นจึงจะได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองล่ะค่ะ แม้ว่าความเชื่อในเรื่องของวิญญาณและสิ่งเร้นลับจะยังคงอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ยังมีอยู่หลายเรื่องราวที่ผู้คนสามารถที่จะนำความรู้หรือว่าเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างวิทยาศาสตร์ มาหักล้างความเชื่อเหล่านี้ลงได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีอีกหลายเรื่องราวเช่นกัน ที่ทุกวันนี้แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์เองก็ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ แล้วคุณล่ะคะ เคยเจอเรื่องราวความหลอนกับตัวเองมาบ้างหรือเปล่า อย่าเพิ่งเชื่อที่ใครพูด จนกว่าจะได้สัมผัสกับตัวเองนะคะ แต่เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่านะคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ